มาในลำจะดีในลำจะดีแห่งนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงลุยกันมาร่องน้ำแดงเหลือนี่ไม่ธรรมดาเหลือชอวัฒนชัยรัตนชัยร่องน้ำแดงเจอร่องน้ำเทพรัตนากรต่างคนต่างใส่ฟันกันไม่เลี้ยงฟันกันไม่เหลือต่างคนต่างบี้ขยี้กันมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเหลือชอรัตนชัยผายแรงจะใส่มาแต่เรือร่องน้ำเทพรัตนากรขยี้บี้กันมาเบียดกันมาเลยเว้ย
เอาละเว้ยไอ้คู่นี้สู้กันไม่เลิกถือว่ามันขาใจมันขาใจมาตั้งแต่สนามพิมายมันขอมาแก้มือขอมาแก้มือสนามชุมพวงไอ้นี่ดูที่ว่าดูที่ว่าไอ้เรือคู่นี้ไอ้เรือคู่นี้อัดกันพัดกันไม่เลิกพัดกันไม่เลิกถอยลำไทยไล่เบียดกันมาดูที่ว่าจะทันไม่ทั
เอาทันไม่ทันเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นหมู่เป็นจ่าใครเป็นผู้ว่านายอำเภอดูเหมือนว่าเทพรัตนชัยเริ่มจากช่วงยาวๆเสาแล้วก็เริ่มอัดเป็นเกียร์สี่ปีเป็นเกียร์ห้าต่างคนต่างอัดต่างคนต่างพัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างตีต่างคนต่างหนีต่างกอดคอตีเข่าขึ้นมาแล้วดูเหมือนว่าล่องน้ำแดงจะหนีแรงแซงได้หรือไม่ได้
น
แม่
พี่น้องครับ
ขอเสียง
เรือสนุกไหมสนุกขอเสียงปรบมือ
โอ้โหดังทั้งสนาม
สนุกจริงๆครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราผลการตัดสินครับ
มันน่ะ
แอกละเกินงานก็ไม่ทำกินดีกูอีก
เออ แล้วบอกไปตรวจคุณสมบัติ
เออแอกละเกิน ไม่ใช่คุณเพชรนะไอ้หัว
อันนี้เดี๋ยวจะต้องให้ท่านนายกสมยศ
กรรมการเฮ้ยกรรมการตัดสินในเรือที่ชนะ
ให้ ได้แก่เรือ
เดียวครับท่านผู้ชมครับ
แม่
เกลียดเสียงตัวเองเหลือเกิน
เกลียดเสียงมึง
ตั้งแต่คบกับยายแมทเนี่ย